สวัสดีค่ะ จะกลับแล้ว มาดูปลาจ้ะ ดูทุกคน พี่น้องจ๋าปลา น้ำใสๆเลยพี่น้องมือ ปลาสวยงาม นี่ตัวเล็ก ตัวเล็ก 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 พี่น้อง ว้าว เห็นไหม แดด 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 คนจ๋า อยู่ใต้สะพาน นี่จ้ะ ปลา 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 นี่ท่าเรือนะคะ อยากให้เห็นปลาจ้ะ อู้ สวยมาก นี่จ้า ปลาจ้ะ ปลา ปลาจ้ะ ปลา จ้ะ ใช่ไหม ฮะ แดด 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 ใช่เหรอ ใช่เหรอคะ
You are too late. You have to wait for next boat.
เหรอ
1 hour.
ใช่เหรอป๊าป๊า คันนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย ที่ you and me come อ่ะ เนี่ย I remember.
Yeah.
This is
You can see your ticket. Oh, you can find.